คุณเคยเห็นทีมชาติไทยเล่นดูเดือดขนาดนี้ไหม เกมที่ทั้งสนามเหมือนจะระเบิดทุกจังหวะคือความหวังทุกการยิงคือเสียงเฮที่สะเทือนจนต้องขนลุก วันนี้ผมมาจะพาคุณย้อนกลับไปยังแมตช์สุดมันที่ไทยเฉือนชนะสิงคโปร์ สามประตูต่อสอง เกมที่พิสูจน์ว่าช้างศึกยังคงน่าเกรงขาม และไม่มีวันยอมแพ้ไม่ว่าต้องเจอกับอะไร หากคุณพร้อมแล้ว เตรียมใจไว้ให้ดี เพราะนี่คือหนึ่งในเกมที่มันที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า นี่คือเกมที่ทำให้แฟนบอลไทยทั้งประเทศต้องลุกขึ้นเชียร์กลางดึก เกมที่ทุกคนรอคอยเพราะมันไม่ใช่แค่แมตช์อุ่นเครื่องธรรมดา แต่มันคือการพิสูจน์ว่าไทยกำลังก้าวกลับมาสู่เส้นทางที่แข็งแกร่งอีกครั้ง การเจอกันของไทยและสิงคโปร์ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่สนามที่บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงเชียร์และแรงกดดันจากทุกทิศทางเป็นเกมที่ไม่มีใครอยากกระพริบตา ตั้งแต่เริ่มเกมเสียงเชียร์ดังสนั่นราวกับทั้งสนามกำลังบอกให้ทีมชาติไทยลุยเข้าใส่โดยไม่ต้องหยุดพัก นักเตะชุดนี้เดินลงสนามด้วยสีหน้ามุ่งมั่น เหมือนรู้ว่าทุกจังหวะคือโอกาส ทุกความผิดพลาดคือความเสี่ยงและทุกประตูอาจเปลี่ยนภาพรวมของทีมในสายตาแฟนบอลไทยทั่วประเทศ เสียงนกหวีดแรกดังขึ้นเกมเริ่มด้วยจังหวะที่สิงคโปร์พยายามเปิดฉากบุกเร็วอย่างเหนือความคาดหมาย พวกเขาใช้จุดเด่นเรื่องความเร็วและการต่อบอลสั้นกดดันแนวรับไทยทันทีจนเจ้าบ้านต้องตั้งสมาธิสูงสุด แต่ทีมชาติไทยไม่ใช่ทีมเดิมที่เคยแกว่งง่ายเหมือนก่อน นักเตะคุมจังหวะได้ดีและค่อยๆเริ่มตั้งเกมของตัวเองอย่างมั่นคง การต่อบอลจากกลางสนามการเชื่อมช่องว่างระหว่างลายและการวิ่งหาพื้นที่ทั้งริมเส้นและตรงกลางเริ่มส่งผลให้เกมขยับไปอยู่ในมือของไทยอย่างต่อเนื่อง แฟนบอลต่างเริ่มเห็นแววว่าไทยน่าจะทำประตูได้ในไม่ช้า และแล้วสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง จังหวะบุกที่เริ่มจากกลางสนามบอลถูกแทงทะลุช่องอย่างแม่นยำจนแนวรับสิงคโปร์หลุดตำแหน่ง เสียงเชียร์ดังขึ้นก่อนที่ลูกยิงสุดเฉียบคมจะซุกก้นตาข่าย ทีมชาติไทยออกนำหนึ่งต่อศูนย์สนามทั้งสนามระเบิดออกมาด้วยความดีใจ ผู้ชมลุกขึ้นยืนตะโกนชื่อทีมชาติไทยราวกับกำแพงเสียงที่จะช่วยผลักให้ทีมเดินหน้าต่อไป แต่สิงคโปร์ไม่ถอยง่ายๆทีมจากแดนลอดช่องตอบโต้ทันทีพวกเขาเริ่มบุกหนักและใช้ลูกกลางอากาศเล่นงานแนวรับไทยหลายครั้ง จังหวะหนึ่งบอลยาวถูกโยนเข้าเขตโทษและไทยเคลียร์ไม่ขาด ทำให้สิงคโปร์ยิงตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง เสียงเงียบแผ่ทั่วสนามชั่วขณะแต่นั่นไม่ใช่ความเงียบของความกลัว มันคือความเงียบที่กำลังรอการระเบิดอีกครั้ง ไทยไม่ยอมให้ประตูนี้ทำให้สมาธิหลุดแม้แต่น้อย กลับเป็นการปลุกให้ทีมเล่นจริงยิ่งกว่าเดิม เกมกลับมาสนุกทันทีเมื่อไทยเปิดเกมรุกสวนอย่างรวดเร็ว การจ่ายบอลที่แม่นยำและความมั่นใจในพื้นที่อันตรายทำให้แนวรับของสิงคโปร์ถูกบีบจนถอยหลังแทบไม่ทัน จังหวะต่อมาไทยได้ช่องยิงอีกครั้ง บอลพุ่งแรงและคมจนผู้รักษาประตูสิงคโปร์ปัดไม่ออก เสียงเฮดังขึ้นอีกครั้งไทยนำสองต่อหนึ่งบรรยากาศกลับมาลุกเป็นไฟความหวังความเชื่อและจิตวิญญาณของแฟนบอลไทยส่องสว่างเต็มสนาม ช่วงครึ่งหลังเกมเข้มข้นกว่าเดิม ทั้งสองทีมเปิดหน้าแลกแบบไม่มีใครคิดถอย สิงคโปร์พยายามเล่นเกมเร็วกว่าเดิม แต่ไทยก็รับมือได้อย่างยอดเยี่ยม ไทยสร้างจังหวะลุ้นเพิ่มหลายครั้ง โดยเฉพาะช่วงหนึ่งที่บอลจากริมเส้นถูกเปิดเข้ามาอย่างนุ่มนวลก่อนจะถูกซัดเต็มแรงเข้าประตู ทำให้ไทยนำสามต่อหนึ่งเสียงเฮครั้งนี้ดังกว่าเดิมเพราะมันคือประตูที่เหมือนปิดเกมและแสดงให้เห็นว่าไทยเหนือกว่าอย่างชัดเจน แต่ฟุตบอลคือเกมที่ไม่มีอะไรแน่นอน สิงคโปร์ยังไม่ถอดใจพวกเขาฉวยโอกาสจากความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆของไทยและยิงไล่มาเป็น สามต่อสอง ทำให้ช่วงท้ายเกมกลายเป็นช่วงที่แฟนบอลแทบหายใจไม่ทั่วท้อง ไทยต้องตั้งรับอย่างรัดกุมที่สุด ทุกคนในสนามลุกขึ้นยืนลุ้นในทุกจังหวะ ทุกการตัดบอลทุกการปะทะและทุกลมหายใจที่ไหลผ่านไปเหมือนช้าลงเรื่อยๆ แต่สุดท้ายเสียงนกหวีดสุดท้ายก็ดังขึ้น ไทยเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะด้วยสกอร์ สามต่อสอง เป็นชัยชนะที่มากกว่าแค่ตัวเลข มันคือสัญญาณว่าทีมชาติไทยกำลังก้าวกลับมาสู่ช่วงเวลาที่แฟนบอลรอคอย เป็นเกมที่พิสูจน์ว่านักเตะยังมีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีพลังมีความมุ่งมั่นและพร้อมจะสู้เพื่อโลโก้ช้างศึกบนหน้าอกเสื้อไทยทุกวินาที หลังเกมแฟนบอลหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเกมนี้คือหนึ่งในเกมที่สนุกที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า การลุ้นการพลิกการสู้และความเข้มข้นตลอด เก้าสิบ นาทีทำให้ภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยสดใสขึ้นอีกครั้ง นักเตะหลายคนทำผลงานโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ทีมเวิร์กดีขึ้นอย่างชัดเจนการเคลื่อนที่และการประสานงานมีความไหลลื่นมากขึ้นจนเห็นความหวังสำหรับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ที่กำลังจะมาถึง ชัยชนะเกมนี้ไม่ได้แค่สร้างความสุขให้แฟนบอล แต่มันส่งข้อความไปถึงหลายทีมในอาเซียนว่าทีมชาติไทยกลับมาแล้ว และกลับมาในแบบที่อันตรายกว่าเดิม นักเตะมีความมุ่งมั่นจนเห็นได้ชัดในทุกสีหน้า ทุกการวิ่งและทุกการฉลองประตูเกมนี้อาจเป็นเพียงหนึ่งในหลายแมตช์แต่ผลลัพธ์และพลังของมันอาจเป็นก้าวสำคัญที่ผลักดันไทยให้กลับไปยืนในระดับที่ทุกคนเชื่อว่าทีมชาติไทยควรอยู่ และเมื่อมองจากจังหวะต่างๆตลอดทั้งเกมจะเห็นว่าไทยกำลังพัฒนารูปแบบการเล่นที่มั่นคงขึ้น การขึ้นเกมที่มีแบบแผนชัดเจนการจบสกอร์ที่เฉียบคมกว่าเดิมและความนิ่งในสถานการณ์กดดันที่ไม่เคยเห็นมานานชัยชนะ สามต่อสอง องอาจดูเฉียดฉิว แต่ในความจริงแล้วมันคือชัยชนะที่แสดงถึงศักยภาพเต็มร้อยของทีมในวันนี้ ท้ายที่สุดแมตช์นี้จะถูกจำจดว่าเป็นเกมที่แสดงให้เห็นหัวใจนักสู้ของทีมชาติไทย เป็นเกมที่สร้างความมั่นใจให้แฟนบอลไทยทั้งประเทศ และเป็นเกมที่ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าไทยยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่อาเซียนต้องจับตามองต่อไปแบบห้ามกระพริบตา และนี่คือเกมที่พิสูจน์ให้ทั้งอาเซียนเห็นว่าช้างศึกไม่มีวันก้มหน้า ไม่ว่าจะโดนกดดันแค่ไหนไทยก็ยังยืนหยัดและปิดเกมได้อย่างสง่างาม ชัยชนะ สามต่อสอง ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือสัญญาณว่าทีมชาติไทยกำลังก้าวกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้ง ถ้าคุณอยากติดตามทุกจังหวะมัน ทุกดราม่าและทุกชัยชนะของฟุตบอลไทยอย่าลืมกดติดตาม Thailand Goal Update แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเพราะเรื่องราวสุดเดือดของวงการฟุตบอลไทยยังไม่จบแค่นี้